ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นสามรัฐของอาจารย์นิวัฒน์ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองห้าหกแปด แนวทางหุ้นสามรัฐคืนนี้ วิ่งรูดศูนย์กับเจ็ด ฟันศูนย์ เจาะศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า ตัวเน้นศูนย์สอง ชุดสามตัว เจ็ดศูนย์สอง และ สี่เจ็ดศูนย์ ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์
เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ